อยากพาน้องๆไป outing มาตั้งแต่แบบสมัยก่อนอยู่แล้วเนาะคือจุดมุ่งหมายอยากให้ทุกคนแบบได้ไปเที่ยวกันนะมีความสุขคือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วบริษัทผมเนี่ยเราอยู่กันเหมือนแบบครอบครัวนะชีวิตผมไม่มีใครน้องๆก็เลยสำคัญกับชีวิตผมผมพูดตามตรงนะก็ไม่รู้จะเลิกทำ
ชิลพี่
YouTube เมื่อไหร่ทำได้มาก็ทำอะอยากอยู่กับน้องๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าวันหนึ่งมันก็ไม่ได้ไปนอนถ้าเกิดกูป่วยอะ กูก็เชื่อว่าน้องๆอยู่เพราะก็รักกูเราก็ทำเพราะเรารักเขาเราทำ YouTube เนี่ยเราก็รักเขาเราก็เลยทำผมก็บอกน้องไอซ์ตลอดว่าบริษัทเราอะอยู่ได้เพราะไม่ใช่ว่าความแบบเก่งนะเว้ยเราอะอยู่ได้เพราะความน่ารักกูต้องตีนกูไอ้กูต้องตีนกูไอ้
มากูแล้ว
ไอ้หน้าไอ้กูต้องตีนกูไอ้
มากู
กูต้องตีนกูไอ้
หมดเลย
หมดเลยไม่เหลือไอ้โมโหหน้าร้อนหน้าแดง
ไม่เหลือไว้สักอันเลย ไอ้เกลไอ้เกล
หัวร้อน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  คลิปนี้นะครับผมจะรีวิว1ปีนะครับในการทำบริษัทคนเดียวครั้งแรกในชีวิตนะครับถ้าเกิดเท่ๆเนี่ยใช้คำว่า1ปีของการเป็น CEO แต่พี่ถือว่าเป็น CEO ไหม
เป็นใช่ค่ะ
เหรอ CEO บริษัท Nicky Happy Boy นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับคอนเทนต์ YouTube ทำ TikTok ขายเสื้อDemon Made จริงๆเนี่ยผมทำ YouTube มาน่าสักประมาณ 6-7 ปีนะเวลาผ่านไปแบบผ่านไปไวมากๆนะครับกับการทำ YouTube นะครับยังจำตั้งแต่วันแรกที่โกบอย นัดกินข้าวนะครับแล้วก็ใช้มือถือถ่ายคลิปแรกนะครับตั้งแต่ได้รายได้ก้อนแรกเลยเดือนละ 20,000 บาทยังจำได้เป็นอย่างดีนะครับเงินได้เงินจาก YouTube ครั้งแรกเลยคือ 20,000 บาทเฮ้ยนานนะเป็นเดือนนะได้มาเดือนแรกเลยที่ทำมา YouTube โอนตังมาให้ 20,000 บาท จำได้เลยว่าแบบดีใจมากตอนนั้นหาร4ให้บัฟ 5,000 ให้มิว 5,000 เหลือ 10,000 จะให้โกบอย 5,000 โกบอยไม่เอาโกบอยให้กู 10,000 บาทของการทำ YouTube ก็ลูกค้าตัวแรก 40,000 หรือ 60,000 วะสำหรับกูเยอะมากตอนนั้นนะแบ่งกับโกบอยคนละครึ่งถ้ายังจำได้ดีนะครับกับการทำ
ใช่เมื่อก่อน
YouTube นะครับจนผ่านมาแป๊บเดียวละปีนี้ปีที่7แต่ปีนี้จะรู้สึกว่าตัวเองต้องโตขึ้นนิดนึงละนะครับเพราะว่าทำบริษัทคนเดียวครั้งแรกในชีวิตน้องไออยู่กับพี่มากี่ปีละ
เมษาปีที่5 ปี
5 ปีแล้วเหรอกูยังจำวันแรกที่ไอมาได้นะวันแรกที่มาเนี่ยคือยังไม่ออกจากบริษัทเก่า
ใช่ค่ะใช่
กูจำได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
อ่า
ใช่
แล้วก็มาเพื่อแบบมาดูก่อนว่าจะทำไหม
ใช
แล้วก็ขอกลับไปเคลียร์ที่เก่าก่อน
่ อุ้ย
กูจำได้หมดวันแรกของทุกคนน่ะกูจำได้หมดวันแรกของมึงกูก็จะจำได้มาฝึกงาน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
แย่แล้วอันนั้น
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ใครเข้ามาบริษัทเนี้ยผมไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตอนเนี้ยใครจะเข้ามาฝึกงานหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจคือให้ไอซ์เป็นคนดูแลบริษัทเลยคือให้น้องไอซ์เข้าคุมบริษัทผมก็เนี่ยปีนึงก็จะเข้าแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะเพราะว่าต้องทำอย่างอื่นหลายอย่างไงทำแบบถ่าย YouTube ทำงานอย่างอื่นด้วยซุปตาพัตลุย6ฉากบริษัทฮาอะไรเงี้ยก็ให้น้องไอซ์แบบว่าดูแลบริษัทก็ผ่านไป1ปีเต็มๆนะครับปีนี้ก็เดือนธันวาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครเคยดูคือจริงๆอะผมอะอยากพาน้องๆไป outing มาตั้งแต่แบบ สมัยก่อนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ตั้งแต่โควิดไอจำได้ช่วงโควิด
ตั้งแต่คืออยากพาน้องๆไปเที่ยวมาตั้งนานแล้วล่ะคือจุดมุ่งหมายอยากให้ทุกคนแบบได้ไปเที่ยวกันนะมีความสุขด้วยกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับจนแบบปีแรกที่ไอ้บอกว่าอ่ะปีนี้ขอ outing สักทีนึงก็ไปเขาใหญ่
ใช่ค่ะใช่ครั้งแรกของการออก
มึงไปป่ะ
โดดน้ำหนาวมาก
พูดกันแล้วมีใครร้องไห้อะกูจะไม่ได้มีใครร้องไห้ด้วย
ไออาร์ต
อาร์ตใช่ออกไปแล้วใช่
ผมขอพูดหน่อยได้ไหมครับผมนึก
มันร้องไห้ทำไมตอนนั้น
อัดอั้นมาใช่ค่ะไม่เคย
ความในใจความในใจเมาเวเมา
จำได้อ่ะแล้วกูก็แบบว่าอ๋อนี่คือรสชาติของการมาอยู่กับน้องๆแล้วก็จนปีที่แล้วที่มี FC บอกว่าให้ทำเสื้อแล้วเราก็ลองขายเสื้อดูแล้วก็ FC ก็น่ารักมากนะครับสนับสนุน Demon Made พอแรกก็จำได้ว่าเอาเงินก้อนแรกของ Demon Made เนี่ยไปเที่ยวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวกันปีที่แล้วเราก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันทั้งบริษัทนะครับแล้วก็จนปีที่แล้วผมมาคุยกับน้องๆว่าเราจะพยายามทำให้ได้คือ1ปีอยากไปเที่ยวด้วยกันนัก2ครั้งต่างประเทศ1ครั้งแล้วก็ต่างจังหวัด1ครั้งใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ปีนี้เราก็เที่ยวกันเยอะมากเนาะที่มีเที่ยวมีทำงานด้วยนะครับแต่ก็ทำงานก็เหมือนไปเที่ยวอะถ่าย YouTube นะครับจริงๆก็ไปกันมาหลายที่นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับปีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปโตเกียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับทั้งบริษัทเหมือนเดิมโหเฮียไปเที่ยว outing โตเกียวอะ
ใช
ต่าง่ ประเทศครั้งที่สอง
2 ปีติดแล้วอะโตเกียวด้วยนะมึง
ใช่โตเกียวค่าครองชีพแพงมาก
ใช่ใช่
โตเกียวนะครับโตเกียว2 ปีติดแล้วนะครับไปทั้งบริษัทนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยกับน้องๆนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตหน่อยนะครับว่าทั้งปีแต่ละคนทำงานบริษัทนี้นะครับ เป็นยังไงมั่งอีหินมึงอยู่มากี่ปีแล้ว
จะ3 ปีแล้ว
ทำไมมึงถึงมาทำงานที่นี่วะ
ตอนนั้นจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าโดนไล่ออกจากอีที อ๋อตอนเช้าประชุม
ไอ้บริษัทเราไม่รับคนนกไล่ออกมาใช่ปะ
อันนี้เด็ก
นั่นน่ะสิพี่ทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
เอามึงไม่บอกอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ได้ทำงานเลย
อ้าวเพิ่งรู้เนี่ย
นะครับกลับบ้าน
เพราะคนไล่ออกมามันต้องไปทำอะไรไม่ดีมาเพราะมันมาเฮี้ยมา
ใช่ ไม่พี่นิกกี้เอาจริงๆตอนแรกมีเมลส่งมาหาไอด้วยนะเมล
หนัก โอ้เรื่องของผมแบบ
ใช่
อยู่ SPD มามึงอ่ะกูรู้
โอ้เรื่องของผมหนัก
มา
ผมอะส่งเมลทิ้งไว้เพราะว่าพี่ผมอะเป็น FC พี่บอกว่าให้ส่งเมลทิ้งไว้ของพี่อันเดียวเลยส่งทิ้งไว้อันเดียวเลยแล้ว2-3 วันผมจะกลับบ้านแล้วกลับไปอยู่บ้าน พี่ไอโทรมา วันศุกร์ว่างไหมมา test งาน
Test ไม่เซต
มา test ว่า เอาโอเคครับได้ครับแล้วเข้าไป test เทปแรกคือบ้านรถถังที่นนทบุรี
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วบริษัทผมเนี่ยเราอยู่กันเหมือนแบบครอบครัวนะเราอยู่กันเหมือนแบบไม่ได้เป็นแบบองค์กรใหญ่และผมก็ไม่ได้มีความฝันนะกูก็ไม่ได้มีความฝันอยากเปลี่ยนโลกอะไรหรอกบอกตามตรงเลยนะกูก็เป็น
ชิลพี่ ใช่
CEO ที่ไม่ได้มีความฝันแบบอยากเปลี่ยนโลกหรือให้บริษัทกูใหญ่เท่าแบบแกรมมี่หรือเวิร์คพอยต์อะไรคือถ้ามันทำได้มันคงดีแหละแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็อยู่กันแบบครอบครัว
ครับ
อยู่กันแบบนี้อยู่กันแบบเล็กๆเราก็ไม่ได้รับคนเพิ่มแล้วเขาบอกตามตรงคืออยู่แค่นี้เงินอาจจะได้ไม่เยอะนอกจากน้องๆได้ไม่เยอะแล้วกูเองก็ได้ไม่เยอะเอากูพูดตามตรงนะเพราะว่า FC อะถ้าเกิดดูอยู่ผมก็พูดตรงๆนะว่า YouTube อะมันเลยช่วง peak มาแล้วมันมีขึ้นมีลงอะคนเราดารามันมีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยผมก็ผ่านช่วง peak มาแล้วช่วง peak ที่แบบลูกค้าทุกคลิปลูกค้าทุกคลิปไม่พอคือกูจำได้เลยว่าลูกค้าเยอะเกินจนแบบกูขอเลยว่ากูขอทำ เทปที่ไม่มีลูกค้าเทปนึงได้ไหมคือการซื้อของที่โลตัสมึงน้อยจำได้ปะซื้อของเต็มรถกระบะเลยอะแล้วก็ส่งของไปบริจาคคนบนดอยอะกูจำได้เลยว่ากูขอได้ไหมว่ากูขอไม่มีลูกค้าเทปหนึ่ง
ค่ะ
ต้องขอร้อง
กูขอตอนนั้น
ขอร้องอ่ะ
ขอร้อง
เมื่อก่อนน่ะมันก็ดีใจนะแต่พอย้อนกลับไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเคยทำอะไรที่ไม่น่ารักไว้หลายท่านนะครับก็ขอโทษนะครับ
ไม่มีมั้ง
เยอะเยอะ เยอะเลยไม่น่ารักเนี่ยเยอะเลย
การแสดง
เป็นจริงๆมีไม่น่ารักเยอะมากเพราะฉะนั้นชีวิตผมไม่มีใครน้องๆก็เลยสำคัญกับชีวิตผมผมพูดตามตรงนะน้องๆในบริษัทเนี่ยสำคัญกับผมเพราะว่าผ่านกับผมมาทุกแบบทุกช่วงนะช่วงที่ผมมีความสุขช่วงที่ผมสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยดราม่าอกหักผมบอกตามตรงนะครับบริษัทผมอาจจะแบบไม่ได้แบบ professional เหมือนบริษัทอื่นนะครับแต่ว่าเราอยู่กันแบบเขาเรียกว่าธุรกิจแบบคนฝรั่งเศส
ยังไงคะ
คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะทำธุรกิจเป็นครอบครัวจะอยู่แบบพอมีพอกิน
อ่า
ชิวๆมีวันชิวๆบ้างคือไม่ได้แบบว่าทำงานคือบริษัทผมไม่เหมือนคนญี่ปุ่นแน่นอนเช้ามาเครียดขึ้นรถไฟฟ้าตั้งใจทำงานไม่เลยผมเนี่ยอยู่บริษัทเนี่ยผมไม่ได้มีแบบข้อห้ามน้องๆนะน้องๆรับงานนอกก็ได้นะเพียงแต่ว่าทำงานบริษัทให้เสร็จ
รับผิดชอบในตัวเอง
ถูกต้องรับงานนอกชื่นชมนะถือว่าเป็นคนขยันตอนกลางคืนแทนที่มึงจะไปกินเหล้ามึงปัดต่อเพิ่มมึงอะไรเพิ่มถือว่าเป็นคนขยัน ทำงานนอกอันเนี้ยไม่ได้ว่าเลยเพียงแต่ว่าอย่าให้กูเห็นแบบต่อหน้าต่อตาที่กูเข้ามาแล้วก็เอ้าทำไมในคอมกูเป็นช่องอื่นล่ะอะไรเงี้ย
อ่า
อย่าถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็เนี่ยอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าคือพี่ชอบสัญญากับไอซ์เมื่อสมมติแบบทำเสื้ออะ
อ่า
ก็บอกไอซ์ว่าถ้าเกิดคอแรกเชื่อนะพี่เชื่อเรื่องการแบบแบ่งให้คนที่รักก่อนนะเหมือนพี่อะทำงานมาในชีวิตอะได้เงินก้อนแรกจากการประกวดร้องเพลงใช่ปะพี่จะแบ่งให้แม่ทำงาน
อ่า
YouTube ก็จะแบ่งให้เพื่อนเพราะเพื่อนไอ้บัฟมันก็อัพคลิปให้พี่เนาะไอ้มิวก็บินมาเป็นเพื่อนเนาะแล้วก็ใช้มือถือไอ้บัฟถ่ายเนาะก็จะเชื่อเรื่องการแบบแบ่งให้เพื่อนขายเสื้อก็เชื่อเรื่องการพาน้องๆไปเที่ยวแบ่งให้น้องๆเพราะว่าถ้าตัวผมเองทำคนเดียวก็ทำไม่ได้บอกตามตรงทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นคนสมาธิสั้นจะให้มาแบบเขียนที่อยู่ FC หรือส่ง ตู้ไปรษณีย์กูทำไม่ได้แน่นอนโอเคก็เชื่อเรื่องการพาน้องๆไปเที่ยวที่จะพาไปปีนี้ก็จะคุยกับไอซ์ว่าถ้าเราได้เริ่มทำรายการ Kick It Real
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณโมโนนะครับขอบคุณโมโนแม็กซ์นะครับโมโน29นะครับที่แบบ เอ็นดูนะครับช่องเรานะครับให้เราทำรายการ Kick It Real นะครับก็จะบอกน้องไอซ์ว่าถ้าเกิดเราได้ทำรายการ Kick It Real เงินจาก Kick It Real เนี่ยก็จะพาน้องๆไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ในการทำบริษัทของผมเนี่ยไม่ได้มีเงินเก็บแบบ10 ล้านนะไม่ได้มีกันนั้นแต่ว่าผมแค่ทำยังไงก็ได้อย่างน้อยเงินเนี่ยต้องมีพอน้องๆปีหนึ่งคือ1ปีอะปีหน้าพวกมึงไม่มีตกงานเอางี้ดีกว่าใช่ป่ะน้องไอ
ค่ะใช่
คือปีหน้าทั้งปีอะพวกมึงไม่มีตกงานอยู่แล้วว่าแบบเงินบริษัทจะไม่พอไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับเพราะผมจะเชื่อว่าผมทำไงก่อนก็ได้ให้เงินเนี่ยพอตลอดทั้งปีถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ให้พอตลอดทั้งปีคือต่อให้ไม่มีลูกค้าหรือไม่มีอะไรก็ตามพอสำหรับแบบดูแลน้องๆตลอดทั้งปีแล้วผมก็ไม่เข้าเนื้อด้วยกันเนี่ยทำ YouTube มีลูกค้าเก็บเข้าบริษัทเก็บเข้า
ใช่
บริษัทก่อนตลอดทั้งปี2 เงินสำรองคือ Demon Made Demon Made ก็จะมีเงินสำรองอยู่ที่ผมจะพยายามไม่เอาออกไปใช้แต่เคยออกไปซื้อรถแหละรอบนึง ก็ไอ้มันเอาเงินสดมาให้กูอะ
ใช่
ไอ้เหี้ยพลาดเลยอะไอ้เอาตังค์มาให้กูกูซื้อรถเลยอะ
แต่ยังเขียนอยู่นะพี่นิกกี้ยังเขียนว่าเงินสดอยู่กับพี่
หมดแล้วหมดแล้วซื้อรถหมดแล้ว
ไม่เป็นไรแต่เรามียังมีอยู่
แต่ถ้าเอาออกมาอีกอะกูเสียรถอีกนะ
โอเคไม่เอาละโอเคไม่เอาละ
ไม่ออกไม่ออก
ถ้าเอาออกมาให้กูอีกอะกูซื้อรถตู้ใหม่อีกนะ
ลืมรหัส
เออใช่ลืมแล้ว
เชี่ยเป็นคนเก็บตังค์เป็นคนเก็บตังค์ไม่ได้วะก็เนี่ยเป็นสาเหตุนะครับที่ไม่ได้แบบว่าตอนแรกก็มีความฝันนะว่าอยากจะซื้อแบบบริษัทใหม่ให้มันแบบใหญ่โตมโหฬารนั่นแต่ว่าย้อนกลับมากันอีกทีนึงอยู่อย่างเงี้ยมันก็สบายใจดีเพราะว่าก็ไม่รู้จะเลิกทำ YouTube เมื่อไหร่นี่พูดตรงๆเลยนะทำได้มันก็ทำอะอยากอยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ไม่ได้ไปนอนถ้าเกิดกูป่วย กูป่วยกูล้มหัวแตกไปอะไรเงี้ยนอนนิ่งเป็นผักอะไรเงี้ยก็จบเลยนะมันก็ยังอยู่ได้กันปีนึงระหว่างนั้นก็ไปหางานทำถามตรงๆมันก็ยังมีไฟอยู่แหละมันก็ยังมีไฟอยู่นะครับในการทำคลิป ทำอะไรเงี้ยเพราะยังอยากอยู่กับน้องๆให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้และกูก็เชื่อว่าน้องๆอยู่เพราะก็รักกูเพราะทุกคนเขาก็มีทางไปแหละไม่ใช่ว่า
ใช่
ทุกคนไม่ใช่ไม่มีทางไปนะบริษัทผมนะทุกคนก็มีทางไปเขาก็ไปอยู่ที่อื่นก็ได้แต่เขาอยู่เพราะเขารักเราเราก็ทำเพราะเรารักเขาเราทำ YouTube เนี่ยเราก็รักเขาเราก็เลยทำผมก็บอกน้องไอซ์ตลอดว่าบริษัทเราอะอยู่ได้เพราะไม่ใช่ว่าความแบบเก่งนะเว้ยเราอะอยู่ได้เพราะความน่ารักลูกค้าก็เอ็นดูเรานะครับทั้งช้างนะครับเอ็นดูผมนะครับหรือว่าทั้งแบบโมโนที่ให้เราทำแบบ
ใช่
Kick It Real อะไรเงี้ยเราก็อยู่ได้เพราะความน่ารักเราไม่ได้เป็นแบบบริษัทใหญ่โตหรือว่า professional
ค่ะ
ถึงขนาดบริษัทนู่นนี่นี่นั่นหรอกแต่เราก็มีความน่ารักแล้วก็ที่สำคัญคือ FC ขาหื่นที่ support เรานะครับทุกอย่างนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปในบริษัทนะครับคุยกับน้องๆหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าปีนี้พาไป outing นะ
ค่ะ
รู้จะไปที่ไหนบ้างดูเดี๋ยวให้น้อยบอกนะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวบอก
ค่ะ
ให้น้อย
ลองคุยกันก็ได้ใช่
คร่าวๆ
คร่าวๆนะ โอเคไปครับลงข้างล่างไอ้เข้ามาในบริษัทแล้วบอกคุยเฉพาะไอ้คนที่ได้ไปญี่ปุ่นได้ปะวะไอ้ใครที่ไม่ได้ไปก็ออกไปก่อนได้ปะ
ค่ะ โอ้ยอาจจะต้องเป็นฝึกงานหรือเปล่า
ฝึกงานโอเคเพราะว่ายังตัดต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้คนขับรถอะไรที่
อ๋อ อ๋อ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 ใช่ที่ลืม
ไม่
พริก
ได้ไปไอ้ญี่ปุ่นอะไรให้ออกไปก่อนได้ป่ะเพราะว่าจะคุยเรื่องรูทไปญี่ปุ่นกูก็กลัวอย่างเดียวกลัวมันเอาแลมโบกูขับแล้วถ่ายลง TikTok ไปกันเลย
โอ้ยดูว่ารถตัวเองโอ้โห
ต้อมขับแลมโบกูไม่รู้เหรอไอ้เหี้ยใครขับรถ
เหรอถ่ายลง TikTok ด้วยเหรอยังไม่เห็นเลย
สองคลิป
สองคลิป
สองคลิปมีลง
เหมือนมึงอะมึงก็ได้มึงลง story ไม่เป็นไรอยู่แบบครอบครัวนะครับไปขึ้นนะครับแลมโบผมได้นะครับไอ้ต้อมมาขับแลมโบผมได้นะครับของเดียวก็อย่าชนพอโอเคเข้ามาในบริษัทนะครับก็จะมีนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นน้องๆเด็กฝึกงานมาจากมหาสารคามใช่ไหมน้อง มหาสารคามทำไมมาฝึกงานไกลจังเลยอ่ะ
พี่นิกกี้ ติดที่นี่ค่ะ ก็เลยมาที่นี่ตั้งใจสมัครที่นี่
เอาเหรอ เราสมัครไปกี่ที่น้อง
ประมาณ5-6ที่ได้ค่ะ
อีก5ที่ที่เหลือไม่มีใครเอาเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อูนี่สุดท้าย
ไม่ค่ะมีพี่เขาตอบกลับมาอยู่ค่ะ ก็ได้สัมภาษณ์แต่ก็ไม่ติด
อ๋อไม่เป็นไรอยู่พี่ก็ได้เนาะนะแล้วตำแหน่งน้องคืออะไรอ่ะ
ตัดต่อค่ะ
ตัดต่อตัดคลิปอะไรมั่งนะน้องตอนนี้
ตอนนี้กำลังตัดคลิปพี่อลิสที่ไป
ที่ระยองใช่ไหม
ใช่
ไม่มีแอบเล่นเลยเก่งมากโอเคขยันทำงาน มาดูซิมาจากจังหวัด อะไรน้อง
เชียงใหม่ครับ
มชเหรอ
พายัพครับ
ไม่มีเล่นอะไรเลยเก่งมาก ดูหวยนะเอามา มึงดูหวยนะ
เขาชอบดูผู้หญิง
ใช่ค่ะชอบดูผู้หญิง
ฮะ
กูก็ชอบแต่มาหาไม่เป็นไรกูไม่ได้ว่าอะไรเลยตรวจหวยอะไรเนี่ยมีแต่ไลฟ์ถ่ายทอดสดหวยตรวจหวยแล้วมันจะมาฝึกงานที่นี่
อืม
เขารับครับ
ยื่นไปกี่ที่
หลายที่นะ
ไม่มีใครรับเลย
มีรับแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ตื่นไม่ตื่น
รับ
ครับ
คนนึงก็ไม่มีใครเอาคนนึงก็ไม่ตื่นประกองอยู่ที่นี่หมด
อ๋อ คือผมตื่น
นี่นะครับน้องๆนะครับฝึกงานไอ้เดี๋ยวนี้ไม่เมื่อก่อนมีแต่ฝึกงานสวยๆเดี๋ยวนี้ไม่รับใครเลยเหรอเพราะอะไรมันเสียการควบคุมเหรอหรือไง
พักก่อนดีกว่าค่ะ
เหรอทำไมวันถึงฝึกงานสวยๆมันยังไง
ใช่เพราะว่า ไม่ด้วยความที่ว่าพี่ที่ผู้หญิงออฟฟิศเนี้ยมันมีผู้ชายล้วนมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าผู้หญิงจะมีไอซ์คนเดียวแล้วก็แป้งมิ้นแต่พอถ้าผู้หญิงเยอะอะปัญหาจุกจิกมันจะเยอะ
ก็คือไอ้ผู้ชายมันจะไม่ทำงานมันจะจีบ
ไม่เขาก็ช่วย
มันจะมีอยู่คนนึงอะได้เด็กฝึกงานเป็นแฟนอะไม่เป็นไรไม่ว่ากันน้องความรักไม่ห้ามกันไม่ได้นะใช่ไหมปาล์มน้อง
ใช่ครับ
เออไม่ว่าอะไรเลยมึงอะเป็นแฟนกันนานยังตอนนี้
ก็ไม่นานครับไม่นาน
เพราะอะไรถึงแบบ ไปปิ๊งในตัวเด็กฝึกงานเพราะตอนนั้นมีสองคนมีแบมกับฟ้า
ฟ้าตอนนั้นมีคนจอง
ฮะไอ้ฟ้ามีคนจองเหรอ
ใช่ใช่
ใครอีก ไอ้แป้งจองฟ้าเหรอ
ไป
ไม่ละไม่ละ
พูดไปเอาแต่เมื่อก่อนชอบ
พูดไปพูดไป
ไม่ละ
นี่คือเหตุผลที่ไม่เอาใครน่ารักน่ารักมาแล้วกูก็ว่าไอ้เฮียเด็กสวยๆ DM หากูเต็มเลย อยากฝึกงานอยากฝึกงานหายหมดหายกิ๊บไม่เป็นไรมึงก็คือตัวแทนหมู่บ้านนะ
เรื่อง
โอเคเลย โอเคนี่ตัดต่ออยู่ตรงนี้นะครับเสื้อครับเสื้อซ็อกใช่ไหมน้องไอ้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เสื้อซ็อกคือจริงๆอะคอหลายคอเราขายหมดแล้วใช่ไหมน้อย
ใช่
FC นะครับอุดหนุนได้นะครับ @happyboyshop นะครับจริงคอหนึ่งเป็นคอที่ขายดีมากนะเราขายได้กี่เป็นพันตัวนะ
พอหนึ่ง ใช่ 2,000นะคะ
2,000 ตัวเลยเหรอ
ใช่ตอนที่เราได้คือเราได้ประมาณ2,000ตัว
คอนี้ได้ประมาณ 2,000 ตัวนะครับ FC นะครับคอนี้เป็นพันตัวนะสีขาว ใช่ไหม
ใช่
สีขาวก็เป็นพันตัวแล้วสนูปี้เนาะขายดีมั้ยสนูปี้
สนุปปี้ยังขายได้เรื่อยๆนะคะพี่ใช่บางไซส์เราหมดแล้ว
อะไร อายังสั่งได้นะครับจนถึงกุมภา
ใช่
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเลิกขายนะครับนี่นะครับก็เป็นสต็อกนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องญี่ปุ่นนะการที่เป็น CEO เนี่ยเล่นเกมเนี่ยมันก็ต้องเก่งกว่าคนในบริษัทเพราะตอนนี้เขาบอกว่าเก่งสุดเนี่ยคือไอ้ไมเคิล
ใช่หาคน balance
ทุกคนมาฟ้องกูว่ามึงชอบไปโชว์เก่าใส่คนอื่นว่ามึงเล่น Red Alert เก่งเนี่ยวันนี้ถ่ายสดๆเลยไอ้ขึ้นกับผมเจอกันโอเคไหมมึงห้ามงอนนะ
ได้ ได้ ไม่งอนไม่งอน
ห้ามงอนห้ามโกรธถ้ากูแพ้กูก็บอกว่ากูแพ้แต่เคยเล่นกันแล้วครั้งหนึ่งเขาอาจจะอ่อนให้ผมมั้งเขาแพ้ผมขาดวันนั้นก็อาจจะอ่อนให้
ครับ
อ๋อแต่แพ้ขาดเลยเหรอคะ
ฉิวเฉียดไม่ขาด
ได้เดี๋ยวอีกทีนึงแก้มือให้เคิร์นแก้มือดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมาประชุมกันมาเดี๋ยวการเป็น
แก้มือแก้มือ
CEO ที่ดีนะครับนี่ตัดคลิปอะไรอยู่เทปใครนัดมึง
เอฟพี่นิกครับพี่
อ๋อพี่นิเกนามีแฟนยังตอนนี้
ไม่มีครับ
อยู่บริษัทนี้มากี่ปีแล้ว
ถ้ารวมฝึกงานด้วย2 ปีแล้วครับ
ขอเริ่มจากฝึกงานก่อนแอบรักผู้หญิงมากี่คนแล้วในบริษัทแอบรักมากี่คนแล้วแต่ละคนไอ้นี่เมื่อก่อนไปโจทย์กัน
ได้
ไอ้ที่มาเมื่อก่อนเนี่ยแอบรัก
ศัตรูหัวใจ
อาตะตู้หัวใจกันจีน ภูมิพัฒน์กับพี่นัทติดรอนัทติดรอ <laughs> ที่ภูมิพัฒน์กับนัทติดรอนะครับ เป็นศัตรูหัวใจกันคือเมื่อก่อนชอบไปไดนี่คือลูกไปไดมาไอ้หินเนี่ยเขารักไอ้ไดมาก่อนพาไอ้ไดไปเที่ยว
ไม่ใช่รักพี่เขาเรียกหวังดีกับน้อง
หวังดี
เดียวคนเดียวนะ
โอ้ยหวังดีควาย หวังดีหวังดีไอ้ไดแต่นี่ไปญี่ปุ่นกูถึงเพิ่งรู้เดินถือรองเท้าให้ได
ขนาดนั้นเลยพี่
ช่วยกันครับช่วยถือ
กูอยากรู้ว่าเพราะอะไรมึงถึงไปเดินถือของตามไปไหน
ไม่ผมก็ช่วยทุกคนพี่
ไม่เห็นช่วยกูถือคือไงกะว่าอากาศหนาวๆอากาศหนาวๆเห็นความดีมาตามมองตาทิ้งกันหรือไงหรืออยู่3 วันก็ต้องมีแล้วสักวันมีแล้วยังรักอยู่ไหมยังชอบไหม ปัจจุบันมีแอบชอบใครไหมทุกวันนี้
ไม่มีครับ
อันนี้เมื่อก่อนเป็นแบบศัตรูหัวใจกันนะครับแต่ว่าท้ายก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าว่าวทั้งคู่ว่าวทั้งคู่ ไอ้ไหนไม่เอาใครเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไป
เอามาตัดคลิปอีเดียวอยู่ใช่ไหมฟังตัดคลิปใครอยู่น้อง
รายการใหม่โมโนครับ
อ๋อของอ๋อที่น้องๆโมโนมาออกมาเทปก่อนได้ปะวะพักก่อนได้ไหมขอ20 นาทีเทปก่อนเทปก่อนขึ้นมามือกูดวลกันแล้วเดี๋ยวฝั่งหมูกระทะมาแล้วคุยเรื่องแผนญี่ปุ่น
ได้
ใช่ไหมเราอยู่กันแบบหนุกๆไม่ได้ซีเรียสอะไร ไปตัดมาไอ้ขึ้นมา
New construction options.
ใจเย็นขึ้นใจเย็น
Unit lost. Unit lost.
พี่อย่าเพิ่งแรกพี่เยอะนะฝั่งนี้เยอะนะ
มันไหมขึ้นเลย
มันพี่มันอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Our base is under attack.
ไอ้ขึ้นนี่เล่นแบบกวนส้นตีนนะชอบลักไก่มึงจะคอยตุ๋ยอะมึงอะนิสัยมึงอะ
กำลังวางแผนอยู่
พร้อมยังขึ้น พร้อมไหมกูเอายัง เอายังพูดดิ
มาได้เลยพี่มาได้เลย
เอายัง
มาเลยมาเลย
ตายหมดดูดิบินไปแอบส่งโคตรทุเรศเลย จริงๆไหม ตายหมดพร้อมยังขึ้น มึงตุ๋ยมึงไปหมดเลยนะมึงตุ๋ยมึงไปหมดเหรอกูต้องตีนกูเหรอ มึงต้องตีนกูเหรอ
ไม่มี
ไอ้เคิร์นกูต้องตีนกูเหรอ เป็นไงไอ้หน้าไอ้เคิร์นกูต้องตีนกูไอ้กูต้องตีนกูไอ้ กูต้องตีนกูไอ้
มากูแล้ว
ไอ้หน้ากูต้องตีนกูไอ้ กูต้องตีนกูไอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
Lost. Reinforcements ready. Unit lost.
แพ้ละ
ยอมยัง
ไม่มีตังค์แล้วพี่ตังค์หมดแล้ว
ยอมยัง
ยอมแล้ว
พูดดิครับผมแพ้ครับ
แพ้ครับแพ้ครับยอมแล้วครับ
ขอร้องครับยอมครับผมยอมแล้วครับพูด
ยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับ
ขอร้องครับผมยอมแล้วพูดนะครับ
โอ้ยอมแล้วครับ
กดตีนไหน โอ้โหกดตีนไหนกูเอารถแร่ยิงด้วย กดตีนไหนกูเอาหมากัดฐานด้วย แพ้ยังฮะกดตีนไหน ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับลงตอนนี้แท็กไป แท็กมันไป
มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
ไอ้เชี่ยมันกวนตีนกูอะ
แต่เหมือนสูสีนะ
300,000 ต่อ 80,000 คะแนนครับมันระเบิดปั๊มน้ำมันกูก่อนกูยังไม่ทำอะไรมันเลยมันมาเปิดกูก่อนด้วยนะกูให้มันทำมาหากินปั๊มน้ำมันแบ่งกันคนละ2ปั๊มมันมาระเบิดปั๊มน้ำมันกูหมด
หมดเลย
หมดเลยไม่เหลือโอ้โหหน้าร้อนหน้าแดง
เกมแพ้ไม่บอกเดี๋ยว
หัวร้อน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 ไอ้เหี้ยหัวร้อนเมื่อกี้เล่นเกมกับไมเคิลนะครับวันนี้เราถ่ายกันวันที่1นะครับธันวาคมนะครับเดี๋ยววันที่9ธันวาคมนะครับเราจะไป outing กันที่โตเกียว
ใช่ค่ะ
แผน outing เรากี่วันนะน้อย
ถ้าเต็มวันประมาณ5วันค่ะ
5วันกี่คืนอ่ะ
5คืนด้วยไหมเพราะว่า
5วัน5คืน
ใช่ค่ะเพราะว่าอีกวันหนึ่งเป็นวันที่เราเดินทางกลับ
5วัน5คืนนะครับที่โตเกียวนะครับแผนมีอะไรบ้างไม่รู้ทุกคนรู้แผนยังไงน้อย
แต่ละคนก็จะมีแผนของตัวเองแต่ว่าเราจะมีวันที่เรามาทำกิจกรรมร่วมกันด้วย
กิจกรรมร่วมกันมีอะไรบ้างอันนั้นขอเชิญทุกคนหน่อยนะครับแผนนะครับเราจะไปพี่ตุงหวนเชิญนั่งนั่งพี่ตุงหวนเวลาผ่านไปไวนะแป๊บเดียวเนอะ
ใช่ค่ะ
แป๊บปีเลย
ไวมากนี่คือเกินปีแล้วนะเพราะเราไปที่เราไปเดือนพฤศจิกาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวนะครับเกินมาแบบ1ปีแล้วที่ไปปีที่แล้วคนเยอะกว่านี้นะเพราะว่ามี
ฝึกงาน
มีฝึกงาน2คนอ่ะแผนเรายังไงบ้างน้องไง
จริงๆวันแรกพอเราถึงใช่ไหมคะเราจะเดินทางวันที่8ตอนกลางคืนเราจะถึงวันที่9ตอนเช้าเราจะเอากระเป๋าไปเก็บแล้วเราได้ทำการ สุ่มกันไปเรียบร้อยแล้วว่าแต่ละทีมอันนี้คือสุ่มเลือกทีมด้วยเลยแล้วก็ต้องปาลูกดอกว่าจะไปที่ไหนถ่ายคลิป TikTok ของสถานที่
Happy Boy
ใช่
รอติดตามนะครับใน Happy Boy นะครับและจริงๆถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละคนอยากไปที่ไหนบ้างอยากรู้อันนี้พูดเผื่อปีหน้า
จีน
ถ้ามีตังค์จีนเหรอเซี่ยงไฮ้ อยากไปที่ไหนบ้างอยากไป
อยากไปจีนครับ
เมืองอะไรเซี่ยงไฮ้
อยากฮาบินครับหมู่บ้านฮาบิน
อ๋อฮาบินฮาบินกันหนาวๆหน่อยป่ะ
ใช่ครับ
อยากไปที่ไหนอะ อังกฤษ ไอ้ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้ขึ้นไปแล้วไอ้บริไปแล้วแต่ครั้งหน้าที่น้องรักไปครั้งแล้วไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยติดงานติดไม่ยอมไปทำงาน อยากไปไหน
ฮาบินเหมือนฟาร์มครับ
เอาเหรอทำไมถึงอยากไป
อยากไปเล่นหิมะครับ
อ๋ออยากเล่นหิมะ
เดี๋ยวไปเล่นหิมะไปเล่นหิมะแทน
แป้งอยากไปไหน
สวิตก็ได้พี่
หนักกว่าอังกฤษนะ
คิดไปก่อน
อยากไปที่ไหนครับ
รัสเซียครับ
เอารัสเซียตรงนานาก่อนไหม เฮ้ยแต่จริงรัสเซียก็น่าไปนะเพราะรัสเซียเป็นประเทศที่ไม่ต้องใช้วีซ่าอันนี้เป็นแบบล่วงหน้านะครับเผื่อถ้าเกิดใครอยากไปนะพี่ตะวันมีประเทศที่อยากไปไหมครับ
จีน
น้อยถ้าอยากไปคือที่ไหน
ตอนนี้เป้าหมายไออีก2 ปีไปอเมริกา
อเมริกา
ใช่เป้าหมาย
เคยคิดเหมือนกันนะพี่ตะวันนะไปเลยไปล้างจานกันหมด บางทีแบบถ้าเบื่อยูทูบนะขายแม่งหมดขายแม่งหมดเลยครับไปล้างจานกันดีกว่าเกลียดที่ไหนนะตามมือกูเปื่อยเลย เยี่ยมมันนะมึงไม่ไหวก็กลับมา
ไม่ไหวก็กลับมา
แล้วก็ไปทำ YouTube ด้วยไง
ใช่ใช่
YouTube ไปดูว่าพวกเราจะรอดกันไหมอะไรเงี้ยไอ้วันนี้อยากไปที่ไหนสุด
ไปอเมริกาครับ
อเมริกาเหมือนกันเพราะปีหน้ามีบอลโลก
ใช่ครับ
เคลื่อนจะไปไหนสุดน้อง
จีนพี่จีน
มึงเพิ่งไปมาไม่ใช่จีน
อยากไปนะไอเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้น้องรักอยากไปไหนครับน้องรัก
สวีเดน
ทำไมอยากไปสวีเดนวะ
เคยเห็นภาพที่นั่นบ่อยเมื่อก่อนเคยตัดคลิปคนที่นั่น
นี่คือมึงโชว์เพื่อนหรืออะไร
โชว์อันนี้โชว์อันนี้โชว์
โชว์มีมันนอกหน้ากูเลย ไอ้เหี้ยบริษัทมันมีมันจะไม่มาโชว์แอบทำของมันใครคือขวัญใจคนในบริษัทนะครับ ฟาร์มขวัญใจมึงใคร
โจลินครับ
โจลินโคอีฟโอเค หินขวัญใจคือ
น้ำหวานแฟนเก่าสลันครับ
น้ำหวานแฟนเก่าสลันนี่ใครวะ ไมเคิล
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ไม่มีอะไรเลยมึงคนนี้ เจมส์
พี่ฝนฮะ
ฝนธนชัด
ใช่ครับผม
คลิกอีกเลี้ยวด้วยฝากดูหน่อยใช่มิ้นดาราชัยโอ้โห ไอ้นี่คืออยากรู้ว่าน้องๆในบริษัทตอนนี้เขาชอบใครกันอยู่แบบว่าขวัญใจเขาดาราคนโปรดอะไรเงี้ย
ใคร
แป้ง
เอมี่ทัศสอน
GMMTV
ถูกต้อง
นัทเขาเป็น influ แล้วไดหน้าครับไดเด็กฝึกงานครับนัทใครครับ
ไดเด็กฝึกงานครับ
โอ้ย
ไดไดนะ
ไดก่อนนะไดกูไดหน้าก่อนแล้วมันก็บอกว่าไหนนักแสดงท่านครับไดเด็กฝึกงานก็ได้ นัทใครครับ
ไดหน้าครับ
ต้องบีบมึงกี่รอบ วันกูอยู่กับอะไรมั่งวะ
มึงไหนอย่างเดียวก่อน
อ๋อพี่เข้าใจไม่คุยกับทัดกัน
นัทใครครับ
ไดครับ
ไดหน้าครับ อ้าวช้า
ได้เด็กฝึกงาน
โอ้ย ไปไอ้ใครเอ่ย
พี่เกดค่ะ
พี่เกฟรินทร์
ใช่
อุ้ยนี่เขาชอบมานานแล้วเนี่ยพี่เกฟรินทร์นะวลิศมึง
พี่นุ่นครับ
นุ่นไหน
นุ่นวรนุช
อ๋อเหรอจริงเหรออ๋อชอบพี่นุ่นใช่ไหม
ชอบมาก
น่ารักเลยพี่นุ่นสวยนะโจยังเมื่อกี้
พี่โจ
มาเบลอ๋อนี่ความชอบ
พี่สงวนนะ
พี่สงวนดาราชอบใคร
เบสทำสิ
ทำไมถึงชอบน้องเบสอ่ะ
ชอบดูไอจีเขาแล้วก็ชอบติดตามเขาตั้งแต่ไหน
น่ารักน้องเบสน่ารักนะครับก็โอเคเดี๋ยวอยากรู้นะครับว่าน้องๆเด็กๆสมัยนี้ชอบใครกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่กันมากี่ปีแล้วไม่รู้นะตอนนี้นะอยู่กันมานานเนาะ
ใช่ค่ะนาน
ล่าสุดคือน้องไอซ์ตอนนั้นมึงเพิ่งเข้าด้วยกูจำได้ใช่ไหม ปีที่แล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับก็พยายามจะอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่างน้อยปีหน้าทั้งปีก็ถ้าใครไม่ลาออกก่อนก็ยังอยู่ด้วยกันได้ก็บอกน้องไอซ์แล้วว่ายังไงก็ตามต้องมีเงินสำรองบริษัทให้พอ1 ปีสำหรับน้องๆถ้าหมดนั่นก็ จะแจ้งก่อนล่วงหน้า ทางใครทางมันก็จะมีเวลาหางานปีนึงนะส่วนกูก็ไปของกูด้วย แต่ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบนอกจากตัดต่อนอกจากอะไรแล้วนะครับยังช่วยขายเสื้อกันด้วยนะครับขายเสื้อเดมอนเมดอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าเงินเดมอนเมดถ้าไอซ์ไม่มาให้ผมก็จะอยู่ในบริษัทยกเว้นไอซ์เอาเงินสดมาให้ก็จะไปซื้อรถหมด แต่ถ้าเกิดเก็บไว้ในธนาคารนะก็จะเป็นนี่แหละไว้ไปเที่ยวไว้ไปอะไรเงี้ยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ แต่เราก็กินหมูกระทะกันดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับการเป็นถ้าพูดเท่ๆก็
CEO
นี่ทำเท่นี่คือทำเท่นะครับแต่จริงๆก็อยู่กับน้องๆนี่แหละ1 ปีนะครับยังไม่รับใครเพิ่มนะครับชอบพิมพ์มาไงว่ามีงานให้ทำไหมอะไรเงี้ย ยังไม่รับใครเพิ่มยกเว้นน้องๆผู้หญิงก็ เดิมเพราะแต่ปีหน้าอยากจะหาคนมาทำงานเพิ่มเป็น influ เพราะว่ารู้สึกว่าทำงานคนเดียวดารามันมีขึ้นมีลงไงสักวันหนึ่งคนก็จะเริ่มเบื่อเรานะครับก็อยากจะหาเด็กรุ่นใหม่นะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายจริงๆก็ไม่ได้ติดหรอกว่าต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะครับก็ลอง DM มาได้นะครับใครอยากเป็นนะครับก็หาพี่ไอ้ก็ได้หาผมก็ได้นะครับลอง DM มาเพราะถ้าเกิดหาผมมันจะเสียงาน ผมก็จะไปฟิลชวนแดกเหล้าอะไรมากกว่า DM มาหาไอ้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
ค่ะ
ไป ชีวิตผมไม่มีใครน้องๆเลยสำคัญกับชีวิตผมน้องๆในบริษัทเนี่ยสำคัญกับผมผ่านกับผมมาทุกแบบทุกช่วงนะช่วงที่ผมมีความสุขช่วงที่ผมดราม่า เราอยากขาย FC จริงๆให้แบบเวลาเห็นเหมือน FC แล้วใช้หัวม่วงอ่ะเราก็รู้สึกภูมิใจ เชื่อนะพี่เชื่อเรื่องการแบบแบ่งให้คนที่รักก่อนนะอยู่อย่างเงี้ยมันก็สบายใจดีเพราะว่าก็ไม่รู้จะเลิกทำ YouTube เมื่อไหร่ทำได้มันก็ทำอะอยากอยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ไม่ได้มานอนถ้าเกิดกูป่วยเพราะยังอยากอยู่กับน้องๆให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้และกูก็เชื่อว่าน้องๆอยู่เพราะก็รักกูเราก็ทำเพราะเรารักเขาบริษัทเราอะอยู่ได้เพราะไม่ใช่ว่าความแบบเก่งนะเว้ยเราอะอยู่ได้เพราะความน่ารัก